สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันช็อตต่อช็อตเลยนะครับ
ก็ทีมไทยเปลี่ยนสามตำแหน่งเช่นเดียวกับอุซเบกิสถานจากเกมที่แล้วเหมือนกันนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นในนัด
แต่ตัวเก่งของเขาหมายเลขสิบสี่นี่จับตาให้ให้ดีเลยนะครับ
ไทยเจออุซเบกิสถานนะครับใน เอเอฟซี ครับนะครับ
นับตั้งแต่
รอบคัดเลือกนะครับ
ศักราชใหม่ในปีสองพันยี่สิบสอง ใน
มาดูจังหวะแรกครับ
ห้าเกมก่อนหน้านี้ชนะมารวดเลย
ธนบูรณ์พยายามจ่ายยัดเข้าไปครับ แต่สุดท้ายโดนตัดบอล โดนตัดบอลเป็นไงครับโอ้โหว่างทันทีครับแต่ว่าอุซเบกิสถานนั้นเขาจับบอลไม่ดีนะครับ
ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ไทยยังไม่ได้ขึงเลยนะครับอุซเบย์เอาไขว้ตรงนี้มาต้องตามต่อพิธิวัฒน์สไลด์ยังไม่ขาดครับ
ช่วงนี้โชคดีนะครับ
เติมเกมมาริมเส้นหาจังหวะครับฟารุกเปิดเข้ามา
ความผิดพลาดมาจากการจ่ายบอลที่ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะครับ
ยังติดครับธนบุญ เตี้ยกว่าแต่ว่าชิงจังหวะหมูได้ดีนะครับ
ของธนบูรณ์ที่พยายามยัดเข้าไปแต่ว่า
แล้ว นอนเจ็บอยู่ครับทางเอลดอร์ชมูรดอฟ
สุดท้ายก็โอเค ยังเอาตัวรอดออกมาได้นะครับ
แต่ทีมไทยยังเล่นอยู่
นี่ฮะ ให้ดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับ จ่ายยัดไปตรงกลาง ซึ่งเพื่อนยังอยู่ข้างหลังไกลมากนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ทีนี้เราทิ้งกองหลังไว้น้อยนะครับทำให้ตัวนั้นว่างทันทีนะ พอว่างแล้วเขาก็จ่ายทันทีครับ ไปที่ตัวที่ว่างเลย ดีว่าเขาจับบอลไม่ดีนะครับ
จ่ายเกือบจะสั้นยังแก้ไขกัน
มาจังหวะนี้นะครับ จังหวะเสียประตูครับเกิดอะไรขึ้นดูดีๆครับ
แล้วบอลพยายามจะทำชิ่งหนีการแก้เพรสของทีมไทยมาตรงนี้เอาละครับ
เราให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับศศลักษณ์พยายามเลี้ยงสุดท้ายโดนตัดบอลโดนตัดบอลแล้วเป็นไง
ดึงจังหวะศศลักษณ์แหวกมาได้สองเจอความแข็งแรงเขาก็เบียดกลับขึ้นมาได้
ทุกคนพุ่งขึ้นทันที
แล้วทิ่มขึ้นมาเลยครับจังหวะลุยเอาละครับ ไปถึงเส้นหลังผ่านออกไปทีนึงเก็บแล้วได้จังหวะดึงเข้าขวาซัดลูกนี้หนึ่งโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหขึ้นนำเร็วนะครับโดยจาโรลิดินมาชาริปอฟครับ
จ่ายเข้ามาตรงกลาง ล็อกหลบยิงเป็นประตูครับ ไปย้อนดูกันอีกทีครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ตั้งแต่แรกนะครับ เราตัดบอลได้แล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วจ่ายให้ศศลักษณ์ไหประโคน มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าหนึ่งคนนะครับ เลือกจ่ายก็ได้หรือว่าจะล็อกกลับมาก็ได้ เพราะว่า ผู้เล่นในเกมรุกเนี่ยน้อยกว่าแล้วนะครับ สลักไม่เลือกอย่างนั้นครับ สลักเลือกเลี้ยงเข้าไปเอง สุดท้าย ก็โดนตัดบอล และโดนตัดบอลเป็นยังไงครับ ตรงนี้ดูดีๆครับว่าผู้เล่นในเกมรับของเราเยอะกว่านะครับ ตั้ง หกคนต่อสามนะครับนะตอนนี้ แต่เกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้ทิสตองโด วิ่งเข้าไปปิดแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ทันครับทำให้ ทำให้เอ่อพรรษานั้นต้องไปซ้อนทิสตองโดนะครับ วิ่งไปซ้อนทิสตองโด เมื่อวิ่งไปซ้อนทิสตองโดแล้วเนี่ย คนที่ว่างก็คือคนนี้ทันที แต่เกิดอะไรขึ้นครับ คนที่ควรต้องมา support รับผิดชอบเนี่ยก็คือสารัตกับพิธิวัฒน์นะครับ แต่ดูสารัตวิ่งกับ พิธิวัฒน์ยังดีหน่อยนะครับ ที่วิ่งเร่ง speed ขึ้นมาเดี๋ยวดูสารัตวิ่งครับเหยาะๆมากไม่พยายามที่จะช่วยเพื่อนเลยนะครับ พิธิวัฒน์วิ่งพยายามขึ้นมา สุดท้ายก็ไม่ทันแล้วครับ แล้วก็เป็นความผิดพลาดอีกนิดหน่อยของธนธนบูรณ์ที่
จะฟ้องว่า อาจจะโดนแขนด้วยดูการ
เข้าพรวดนะครับลูกนี้
ขึ้นเกมของเขามานะครับ ลุยขึ้นมา
พิธิวัฒน์เห็นว่าธนบูรณ์เข้าแล้วก็พยายามเข้าไปซ้อนนะครับ
แล้วเปิดตัดกลับมาเนี่ยอืม
สุดท้ายไปซ้อนไม่พ้นครับโดนหลอกทั้งคู่นะฮะ
คือมองมุมนี้เนี่ยเหมือนจะมีแขนช่วยเล่นนิดนึงด้วยนะครับ
จริงๆพิธิวัฒน์เนี่ยก็
อาจจะ ไม่ได้ชัดเจนเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่าครับ
ถ้าเกิดวิ่งตรงเข้าไปที่ผู้เล่นเนี่ยก็น่าจะ สกัดไว้ได้นะครับ
ต่ำกว่า
อ่าดูอีกทีครับตรงนี้
สูงกว่าบริเวณต้นแขนเนี่ยก็ ดูแขนเสื้อแล้วกันนะครับ
เห็นไหมครับว่าผู้เล่นเราเยอะกว่านะครับในแดนรับ
ดูจากนี้ก็เหมือนจะ
อยู่ครับชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์
ดูวิธีเปิดเกมครับ จาก
มูเตียยูสุปอฟครับเปิดยาวขึ้นมา
ผู้รักษาประตูมาหลุดทันทีนะครับ
บอลสองเก็บได้ด้วยครับหาจังหวะแทงทะลุขึ้นมามาอีกแล้วครับ
แค่ สองสามจังหวะนะครับ โล่งอีกแล้วนะครับ
แล้วข้างบนมีตัวแล้วครับเขาจี้รออยู่นะครับอาซิดเบกผ่านเข้ามาเก็บได้
แต่ จังหวะนี้ต้องชมจริงๆนะครับ
โชมูโรดอฟ
ไปดูกันอีกทีว่า
จังหวะนี้ยังขวางก็ได้ทันครับ
ใครที่เข้ามาช่วยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้เกมรับเรา
เกมรับ จังหวะนี้ต้องชมมากๆนะครับ ก็คือศศลักษณ์ไหประโคนครับ ความผิดพลาดแรกก็คือธนบูรณ์ครับ พยายามวิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทำฟาวล์ตั้งแต่กลางสนามนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ฟาวล์นะครับ อุซเบกิสถาน ตัดบอลได้นะครับ แล้วดูศศลักษณ์นะครับที่อยู่ไกลมากนู่นนะครับ เขาทำยังไงแตกต่างจากจังหวะเมื่อกี้มากนะครับ ดูศศลักษณ์ครับ ศศลักษณ์วิ่งเต็ม speed มากครับ เพื่อที่จะลงมาช่วย นี่ครับศศลักษณ์ เต็ม speed เข้ามาช่วยทำให้ลูกนี้ไม่เสียประตูนะครับ ลูกนี้ต้องชมศศลักษณ์จริงๆนะฮะ จังหวะนี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ได้เสียวนะครับ ก็คือทางผู้รักษาประตู
ต้องเป็นทีมไทยที่พยายามไปบีบเอาบอลไปโอ้โหจังหวะนี้แม่มีประมาทครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลย
พยายามที่จะล็อกหลบสารัตนะครับ ลูกนี้ก็ ชมว่าสารัตเข้าไปกดดันได้ดีนะครับ
คาชาริปอฟ
แต่ยัง
ดูก่อนหน้านี้นะครับ
โชคยังไม่ดียังติดขาผู้รักษาประตูอยู่ครับ
นี่ครับโอ้โห
นี่ครับจังหวะนี้ได้เสียวของไทยครับ
พิธีวัฒน์
ซึ่งมีน้อยมาก
ข้ามไปพรรษาครับ
ดูครับ
เลือกแทงศศลักษณ์สกิดมาเข้าทางสารัตต่อมา
เวลาเราเข้าทำเราต้องทำ รวดเร็วแบบนี้ครับ จังหวะเดียวครับ
ไม่ได้ครับชยาวัฒน์โอ้กาจะให้เกี่ยวแล้วเล่นต่อ
พรรษายัดเข้ามานะครับศศลักษณ์
พิธีวัฒน์ ข้ามไปพรรษาครับ
ให้ทางสารัตตรงกลาง
เลือกแทงศศลักษณ์สกิดมาเข้าทางสารัตต่อมา
แล้วรีบส่งเลยครับ เพียงแต่ว่าชยาวัฒน์ตรงนี้ยังวิ่งไปคนละช่องกันอยู่นะครับ
ไม่ได้ครับชยาวัฒน์ โอ้กาจะให้เกี่ยวแล้วเล่นต่อได้ครับ
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เสียประตูนะครับ ดูดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ฝากกลับมาธีรทรอีกครั้งหนึ่งแทงต่อ
ธีราทรส่งมาโดนตัดครับ โดนตัดบอลปรากฏว่า
บอลไม่ถึงทางชยาวัฒน์ครับ
ดู อุซเบย์ทำเกมลุกครับ เขาจังหวะเดียวหมดเลยเห็นไหมครับ
อุซเบย์ เล่นเกมกับพื้นที่ว่างของไทยนะครับออกมาด้านข้างบอลไต่เส้น
จ่ายไปพื้นที่ว่างทันที แล้วดูเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อย่างทันด้วยครับ แล้ว
พรรษากับผู้เล่นอุซเบกิสถานพยายาม
เข้าในมาตรงนี้ได้วัดเลยซัดลูกนี้ไปเลยครับ สองศูนย์ ครับโอ้โห
เอ่อกวดฟุตไล่กวดฟุตบอลนะครับเพราะคิดว่า
บอลเหมือนจะออกแต่ว่าเขาตามสุด
น่าจะทันนะครับ แต่ คนที่ตัดสินใจผิดพลาดนั่นคือธนบูรณ์ครับ ดูครับ เห็นไหมครับว่าธนบูรณ์วิ่งไม่เต็ม speed นะครับ สุดท้ายเขาทันครับ มา speed ตอนนี้ไม่ทันแล้วครับสำเร็จโทษไปนะ มาดูนะครับ
ดูภาพช้ากันตรงนี้นะครับ
อีกทีหนึ่งนี่ ตรงนี้ธนบูรณ์กับผู้เล่นของอุซเบกิสถานยังอยู่ในแนวเดียวกันอยู่นะครับ แต่
ทำชิงกันแบบ
ผู้เล่นทุกคนพยายามวิ่งสุดนะครับ
ง่ายๆเลย
เหลือแต่ธนบูรณ์ที่ไปวิ่งหยอดๆตรงนี้ห่างแล้วครับ พอสุดท้ายมา
แล้ว
speed ตอนท้ายครับ
สายวิ่งประคองมา
ดูครับ
แล้วเนี่ยครับ
มาไล่ speed ตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ
โอ้โห
โดนสำเร็จโทษไปแล้วนะครับ
ปล่อยหลวมไปนิดนึงครับทางธนบูล เนี่ย
ทีเดียวเลยครับ
นี่ในครึ่งหลังก็มีการ
ครับ
สี่คนครับ
เปลี่ยนตัวนะครับ
ธีรพัฒน์
ปฐมพลปกรณ์เปรมพักนะครับสุพนันท์บุรีรักษ์นะครับ
โรชยาครับปฐมพลเจริญพัฒนาภิรมย์
ขึ้นมาซึ่งทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ สัสลักษณ์ทิซองโดแล้วเหมือนจะมีธีรทรด้วยนะครับ
ใกล้ๆบดินตัดเข้าในครับบดินเลือกแล้วซัดลูกนี้เลย
มาดูจังหวะนี้จังหวะของเราครับ นี่ครับเป็นทางบดินทร์ผาลานะครับซึ่งในครึ่งแรกไม่เห็นจังหวะแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ
ก็ได้หวาดเสียวเหมือนกันนะครับไปปล่อยตรงนี้ให้กับบดิน
มีฉวยโอกาสได้ดีด้วยนะครับทางบดินทร์
แสดงความมั่นใจที่จะล็อกตัดเข้าในแล้วก็
เลี้ยงตัดเข้ามาลูกเก่งเลยแล้วปั่นไซด์มาลูกนี้
ยิงเข้าไปเลยครับ
มาอาชิโมรุดอฟ
จังหวะต่อไปดูเขาตัดบอลครับ
ดิวชัดไซตอฟ
แล้วเวลาเขาขึ้นเกมเขาขึ้นเกมจังหวะเดียวหมดเลยครับนี่ครับหนึ่งสอง one two
ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่ว่างเอาละครับ
แล้วดูวิธีการวิ่งเขาครับ
กินพื้นที่ขึ้นมาแล้วผ่านไหลมาถึงเสาไกลเล็งดูจังหวะเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้มีฉลับโอ้โหปัดได้ครับแล้วก็ถึงมือของศิวรักษ์
เต็ม speed หมดครับ จนสุดท้ายว่างทันทีนะฮะ ล็อกเหมือนเดิมเลยครับเหมือนลูกแรกเลยฮะ
ไอเดียดีช่องมีนะครับจะเปิดแรงมาหน่อยดูครับ ได้จับแล้ว
นี่ครับเหมือนลูกแรกเป๊ะเลยนะครับ
หลอกมายิงตรงนี้เนี่ย
ล็อกแบบนี้
ยังดีที่ว่า
ครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้
จังหวะเซฟของทางศิวรักษ์เองก็
ศิวรักษ์ยังไม่หลงนะฮะ
จังหวะแรกเนี่ย ต้องตามอีกทีนะครับแล้วยังลุกขึ้นมาเร็ว
ยังยืนมา เข้าประกบมุมได้ดีนะครับยัง
ดูเกมโต้กลับเข้ามานะครับ
ยืนปิดมุมได้ดีนะครับ
สามสี่คนที่อยู่หน้าปาก
ห้าสิบเขาสกัดทิ้งออกมาก็
นี่ดูเขาตัดบอลมาอีกแล้วดูดูการวิ่งดูการวิ่ง
ยังเก็บเล่นได้นะครับโอ้โหแล้วเกมโต้กลับพุ่งมาอย่างเร็วเลยครับขวามีเติม
โอ้โห วิ่งแบบ ต่างคนต่างแบบ
ให้ต่อขึ้นมา
อยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างดีนะครับ
ตรงกลางมีนะครับจ่ายเกี่ยวได้ครับ ชมรูดอฟ
ส่งมาเมื่อไหร่ก็ได้บอลเมื่อนั้นนะครับ
แล้วออกมาที่ จาโรดินมาทีม ธิติพันธ์
มาจังหวะของเราบ้างครับ
ปกรณ์ มาที่สุพนัน
นี่สุพนัน
จ่ายทะลุมาตรงนี้ได้ลุ้นเลยซัดลูกนี้โอ้โห
จ่ายสวยๆนะครับ อืมแต่ว่าปฐมพลนั้นยิงไม่ดีนะครับแต่ว่า
มาเข้าทำกันสวยนะครับเพื่อนร่วมทีม
ลูกนี้มาดูแล้วคิดว่าปฐมพลนั้นน่าจะไม่ได้ตั้งใจยิงนะครับน่าจะตั้งใจส่งคิดว่ามีเพื่อน
อ๋อจังหวะนี้เป็นทางปฐมพลนะขออภัยโอ้โหจ่ายยัดทางลึกสวยนะครับ
โอ้โหจ่ายลายแบบโค้งเห็นเห็นเลยลงมาแทนทิสซองโด
ซ้อนเข้ามามากกว่านะครับ นี่ฮะ
ดูดูเปิดลูกนี้ครับโอ้โห
คิดว่าจะมีคนซ้อนเข้ามา
โค้งแล้ว
ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ
แต่ไม่มีแล้วครับ แล้ว
แล้วครองบอลเหนียวแต่สุดท้ายล้วงจากขามาได้ครับทีมไทย
ตรงนี้มาดูครับวิธีเวลาเราตัดบอลได้แล้ว
จะทำเกมโต้ได้
ต่างจากอุซเบกิสถานยังไงนะครับดูครับ
ถึงขนาดไหนนะครับสารัตให้ออกมา ปฐมพล ตัวพุ่งไม่ค่อยมีครับที่จะขึ้นด้านบน
นี่ตัดบอลมาแล้ว ตัดบอลมาแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง
พอเราจ่ายแล้วไม่ได้ขึ้นเร็วเนี่ยอุซเบย์เขาก็ลงไปตั้งรับกันหมดแล้วครับ
เป็นไง เดินครับเดินทั้งสนามครับ ไม่มีใครวิ่งเลยนะครับ
ปกรณ์ที่พรรษา ถ้าจ่ายวันนี้อุซเบย์ไม่กลัวนะครับเขาก็ไม่ได้ขยับหนีอะไรบ้าง ทีมไทยพยายามออกด้านข้างมาถึงปกรณ์แล้วเลือกเปิดเข้ามาจุดนัดพบตรงนี้
ตรงนี้ปกรณ์เอาอีกแล้วปกรณ์เปิดเข้ามาแล้ว มง
ไม่ได้ครับโอ้โหหลายครั้งของปกรณ์นี่ถือว่าสร้างโอกาสเลยครับ
ครับซ้ายหยอดมาแล้วอื้อหือ
ปกรณ์นั้นสร้างจังหวะได้ดีครับตั้งแต่ลงมานะครับ พยายามหาจังหวะเปิดหาอะไรได้ดีนะ
จริงๆเนี่ย วิ่งโฉบถึงบอลได้ก่อนนะครับธิติพันธ์นั่น
แล้วดูนี่ครับ วิธีการส่งของเราเนี่ยไม่มีบอลเร็วเลยจริงๆนะครับ
เจ้าถิ่นก็ดู ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับรอจังหวะที่จะ ตัดบอลจากความผิดพลาดของทีมไทยแล้วก็เล่นเกมโต้
ดูครับ ดูจังหวะนี้นะฮะ ดูปกรณ์ครับปกรณ์พลิกตัวแล้ว
เจ้าถิ่นก็ดู
วิ่งพุ่งขึ้นไปแล้วครับ แต่ดูสุพนันครับ แตะบอลอีกหนึ่งที
ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับรอจังหวะที่จะ
ซึ่งการแตะบอลอีกหนึ่งทีตรงนี้นะครับปกรณ์ล้ำหน้าไปแล้วนะจังหวะนี้
ตัดบอลจากความผิดพลาดของทีมไทยแล้วก็เล่นเกมโต้
ถ้าเกิดเขาจ่ายจังหวะ
เจ้าถิ่นก็ดู
ที่เขาแตะบอลคือหลุดไปแล้ว
ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับรอจังหวะที่จะ
แต่ไม่แต่ไม่จ่ายครับ
ตัดบอลจากความผิดพลาดของทีมไทยแล้วก็เล่นเกมโต้
มาแตะบอลก่อนหนึ่งที เออจังหวะสุดท้ายที่ตัดมาให้ดูนะครับที่ทางอุซเบกิสถานนั้นได้ฟรีคิกนะครับ
เล็งนะครับเปิดเข้ามาพื้นที่ว่างโมงเอาจังหวะชกยิง ตรงนี้ชนคานครับโอ้โห
ซึ่งตรงนี้อันตรายมากนะครับว่า
ยังติดเซฟของทางศิวรักษ์นะครับลูกนี้อีกที
จริงๆแล้วมันล้ำหน้าหรือเปล่านะครับดูกันดีๆนะฮะ
ดูครับโอ้โหหนีตัวประกบมาได้
นี่ครับมันล้ำหน้าแน่นอนครับ จังหวะที่บอลออกจากเท้าเนี่ยมันล้ำหน้าแน่นอนฮะ เห็นไหมครับ
ดูครับโอ้โหหนีตัวประกบมาได้
แต่ว่านัดนี้ไม่มี วี เอ อาร์ ครับทำให้ผู้
แล้วยิงลูกนี้ พักอกยิง
ตัดสินนั้นดูว่าไม่ล้ำนะฮะถ้าเกิดมีวีเอ
ดีดด้วยซ้ายครับ
อาร์ล้ำหน้าแน่นอน
เนี่ยครับ
แต่เอามาให้ดูทำไมนะครับประตูก็ไม่ใช่ก็จะให้ดูพีรพัฒน์โนชยาครับที่
ตำแหน่งยังดีนะครับ ศิวรักษ์
ดูครับเขามีสมาธิในเกมรับแค่ไหนครับ ยืนเท้าสะเอวไม่สนใจเพื่อนว่ายืนอยู่ในลายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ายืนในแนวเดียวกันเนี่ยผู้ผู้กำกับเส้นอาจจะเห็นชัดว่าล้ำหน้านะครับอาจจะยกได้แต่นี่ มันเหลื่อมมานิดเดียวครับเขาก็ตัดสินใจไม่ถูกแต่ถ้าเกิดมี วี อาร์ ลูกนี้ล้ำแน่นอนนะ
ดูครับโอ้โหหนีตัวประกบมาได้
ดีว่า
แล้วยิงลูกนี้
ลูกนี้ ศิวรักษ์ยังปัดไว้ทันนะครับก็ไม่งั้น
พักอกยิง ดีดด้วยซ้ายครับ
ลูกนี้กลายเป็นลูกที่สามแน่นอนครับ
เนี่ยครับ
ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับนัดไทยเจออุซเบกิสถานใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะฮะ
ตำแหน่งยังดีนะครับ ศิวรักษ์
แล้วก็ถ้าชอบอยากให้ทำอีกเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ